ฮัลโหล วันนี้จะพาไปกินหมูกระทะนะคะ ที่เส้นถนนบรรทัดทองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปร้านไหนไปดูกัน เย้ มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ชื่อร้าน ชวนกินหมูกระทะนะคะ ร้านนี้จริงๆแล้วเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเขาขายเป็นอาราคาร์ท วันนี้เขาเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะ ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วนะคะ แล้วก็เมนูนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ราคา สามร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ทานได้หนึ่งร้อยนาทีนะคะ สั่งได้หมดเลย ทั้งแผ่นหน้าแผ่นหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งเราก็สั่งพวกนี้ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีสั่ง smoke เบคอนด้วยนะคะ smoke เบคอนอ่ะจะบอกว่าคราวที่แล้วอ่ะเราแวะกินนะคะ ซึ่งจริงๆเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแหละ บอกได้เลยว่ากินไปประมาณ ประมาณหกถาดอ่ะสองคนนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะโดนไปกี่ถาดมาแล้วนะคะ เต็มโต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย่างกันนะคะ เบคอนลมควันนะคะ เนื้อเสือร้องไห้นะคะ เนื้อพื้นท้องนะคะ ว้าว อันนี้ไฮไลท์ค่ะ ของชอบเลย ลิ้นวัวอันนี้นะคะ เป็นลิ้นวัวค่ะ ของโปรดเลย เดี๋ยวขออนุญาตเป่านิดนึงนะคะ
โหดอีกแล้วเหรอ
อร่อย ตัวนี้น นะคะเป็นเสือร้องไห้ค่ะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะมันร้อนแล้วนะคะ อืม หอมเนื้อมาก แล้วก็มัน อร่อยอร่อยเลยนี่แบบชิมแบบยังไม่จิ้มเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเนื้อพื้นท้องค่ะ อร่อยเหมือนกันแต่ชอบตัวเสือร้องไห้มากกว่า เสือร้องไห้คือแบบหอมมาก และอันนี้นะคะ คือไฮไลท์ที่ทำให้มาซ้ำ คือเบคอนลมควันค่ะปกติแล้วเป็นคนชอบทานเนื้อมากแต่ร้านเนี้ยบอกเลยว่ากลับมาเพราะเบคอนลมควัน
ร้อนใช่ไหม
เรื่องอร่อยอ่ะไม่ต้องพูด
เรื่องร้อนอ่ะ
อันนี้ คืออร่อยมากแต่เรื่องร้อนร้อนมาก กุ้งเด้งนะคะ อืม เหมือนกุ้งใน เอ็ม เค เลย เด้งๆแบบนั้นเลยอร่อยมาก ตับนะคะ ขอเป่าก่อนนะคะดูควันนะคะ อืม อันนี้ เอ่อเรียกว่าสดอร่อยตามมาตรฐาน จริงๆแล้วเป็นคนชอบตับต้มมากกว่า อร่อย มาร้านหมูกระทะจะไม่กินหมูได้ยังไงวันนี้เราสั่งหมูพริกไทยดำมานะคะอันนี้สั่งครั้งแรกนะคะ อืม อืมอืมหอมหมักดี เค็มๆหอมพริกไทยดำอืมทำดีกว่าที่คิดนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นหมูหมักค่ะ อืมหอม หมูหมักก็อร่อยอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยจะอร่อยทุกอย่างไม่ได้นะ ค่ะก็ถือว่าลองไป ได้ค่อนข้างเกือบทุกเมนูแล้วนะคะเมนูยิบยิบย่อยๆที่ไม่ได้สั่งก็เช่นแมงกะพรุนแล้วก็พวกเกี๊ยวซ่าทอดอะไรพวกนั้นก็อันนั้นจะเยอะอันนั้นจะเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวจะอิ่มไปก็เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปร้านไหนกันต่อค่ะ ค่ะ อิ่มแล้วนะคะ จากร้านชวนกินนะคะ หมูกระทะ บอกได้เลยว่า ประทับใจตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีบุฟเฟ่ต์ตั้งแต่เป็นอาราคาร์ท
ใช้คำว่าสมัย
สมัย
อืม
<laughs> ประมาณสองเดือนที่แล้วเนาะแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วที่มีบุฟเฟ่ต์แล้วก็อาทิตย์นี้อีก และอาทิตย์ถัดไปก็จะมาอีกค่ะ บอกได้เลยว่าร้านประจำแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโดนัทเปิดใหม่ที่แถวถนนบรรทัดทองบรรทัดทองอีกแล้วใช่ฮะตะกี้เราไปกินหมูกระทะร้านชวนกินหมูกระทะมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอกันที่อีกที่หนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่ ชื่อร้านเอ่อ Yoko Donut and John Lemon นะฮะ คุณคุณใช่ไหมปกติจะมีแต่จอห์นเลนอน อันนี้เป็นจอห์นเลมอนนะครับ อ่าเป็นโปรโมชั่นเปิดร้านนะฮะจะเป็นโปรโมชั่นอ่าซื้อสามแถมหนึ่งวันนี้นะครับอ่าขออนุญาตเปิดโพยเพราะชื่ออาจจะเรียกยากนิดหนึ่ง ตัวแรกนะครับมากันที่ชื่อ สตรอเบอรี่ shortcake นะครับ ดูน่ากินมาก แล้วก็นี่นะครับเป็นกล่องกล่องนี้ใส่สามชิ้นนะครับ โหโดนัทน่ากินมาก จะมีตัวนี้นะครับ ชื่อโตเกียวมัทฉะนะครับ ก็เป็นชาเขียวเนาะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตามชื่อร้านเลยชื่อ จอห์นเลมอนโดนัทนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้สีน่ารักหน่อยนะครับ ชื่อ Summer Party Mint Choc Donut นะครับ ก็จะเป็นมิ้นท์มิ้นท์แล้วก็จะแบบเป็นเกล็ดน้ำตาล
ค่ะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ กินข้าวกินหวานแล้วก็ต้องกินนมค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อที่มนนมสดกันค่ะ วันนี้ประทับใจอะไรในร้านหมูกระทะที่สุด
เอ่อ ทุกอย่างที่เป็นเนื้อ
เออ แต่หมูเขาก็ดีนะ
ก็โอเคนะ
อืม
อืม เดี๋ยวนะ
ร้านซุปของร้าน
เกิดอะไรขึ้นกับ มนนมสด จ้า <laughs> ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ปิดวันที่มาจ้ะ
งงเลยค่ะ งงเลย เพราะว่าเมื่อกี้นี้ร้านโดนัทก็คือไม่ได้กินไง เพราะว่าตั้งใจเผื่อท้องมากินร้านมนนมสด ก็เลยไม่ได้กินโดนัทแล้วก็ไม่ได้กินมนนมสดด้วย คืออะไร
อืม
โอเคงั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ